อุ้ยแข็งมากเลย
กว่านี้หน่อยนึง
นะ
เหลืองกว่านี้หน่อยสักพักหนึ่งสักห้านาทีมาดูใหม่มันจะน่ากินกว่านี้นะคะ
เนอะ โอ้ เนอะ
กำลังจะแตกมันค่ะ
ต้องต้องเอาขมิ้นคลุกๆหน่อยนะ
ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวสักพักหนึ่งมันต้องได้ที่ก่อนขอเวลาสักห้านาทีมันจะสวยเลยค่ะ
เนอะ โอ้
กินนะคะ
ครับ สถานการณ์โควิดอย่างเงี้ยการเลี้ยงจระเข้เนี่ยมันมี ค่านิยมเพิ่มขึ้นหรือว่า ลดน้อยลงยังไงบ้างระหว่างหมูแพง
ครับช่วงนี้จระเข้จะขายดีมากเลยนะครับเนื้อจระเข้นี่ขายดีเป็นพิเศษเลย
อ่า
ครับลูกค้าจะสั่งกันเยอะมากเลย
ครับ
ครับ
ส่วนใหญ่ก็สั่งเป็นแบบไหน
สั่งทางออนไลน์มั่ง
อ๋อ
โทรมาสั่งมั่ง
ครับ
อะไรเงี้ยเราก็ส่งไปให้เขาครับ
เออเราก็ต้อง packing ส่ง วันต่อวันหรือไง
ใช่เราส่งวันต่อวันเลย
ครับมัน
แล้วแต่
เป็นจระเข้ย่างเหรอ
เป็นจระเป็นเนื้อเดี๋ยวตอนนี้จะออกมากที่สุดคือเนื้อ
เนื้อ
ส่วนจระเข้ย่างนี่คือว่าจะออกเสาร์อาทิตย์นี่จะออกมากที่สุดเลย
ครับ
ส่วนวันวันธรรมดานี่จระเข้เป็นเนื้อสดจะออกมาก
ครับ
ก่อนหน้านี้เราเคยทำจระเข้ที่เป็นตัวเนี่ยเราใช้การจำหน่ายกี่ตัวคะ เมื่อก่อนที่เราทำอะ
จาก เมื่อก่อนที่เราทำเออวันหนึ่งก็ประมาณสัก สิบตัว
ครับ
จากเดี๋ยวนี้ก็ประมาณสักวันหนึ่งประมาณสักสามสี่สิบตัว
โอ
อ๋อ้เพิ่มขึ้นตั้งแต่หมูแพงขึ้นมานี่
ใช่ครับ
หลายเท่าตัวเลยนะ
ทำไมเขาถึงมาเลือกกินเนื้อจระเข้แทนหมู
พอเขาอาจอาจจะศึกษาทางอินเทอร์เน็ตทางอะไรเงี้ยคนจีนก็นิยมกินมีกินแล้วมีประโยชน์เขาเลยลองมาลองดู
ครับ
มาลองดูแล้วเขาจะติดใจครับ
อืม
รสชาติมันจะแปลก
ครับ
มันจะจะเป็นเหมือนหมูก็ไม่ใช่จะเป็นไก่ก็ไม่ใช่มันอยู่ระหว่างกลางกินจะหนึบหนึบออกหนึบหนึบครับ
อืม
กินแล้วติดใจทุกคนถ้าคนไม่ไม่เคยลองนะ ครับ
และเมื่อเปรียบเทียบราคากันระหว่างหมูกับจระเข้อะมันราคามันค่อนใกล้เคียงกันไหมหรือมัน
ราคาใกล้เคียงไหมแต่ทั้งทั้งอื่นเราไม่รู้นะแต่ทางฟาร์มเราเนื้อแบบอย่างเกรด เอ เลยนะ กิโลละร้อยห้าสิบบาท
ก็ยังถูกกว่าหมูเยอะเพราะว่าหมูสองร้อยกว่า
ครับ ครับ
เออ อันนี้คือหมายถึงว่าเป็นเนื้ออะไรมันส่วนไหนที่
เป็นเนื้อบ้องตันเลยครับอย่างดีเลย
เหรอ
ครับ
คนหาง
ส่วนเนื้อเป็นเศษเนื้อเราก็มีจำหน่ายแต่เราคิดแค่เศษบางคนเงินน้อย
อืม
อยากลองทานก็ กิโลละเจ็ดสิบบาทเราก็มี
อ๋อแค่นั้นเอง
ครับ
มันทำให้คนหันมากินเนื้อจระเข้กันเยอะ
ครับ
อืมที่ที่ฟาร์มนี้มีเลี้ยงกี่ตัวครับทั้งหมด
ในฟาร์มเราตอนนี้ก็มีประมาณ สองพัน ตัว
ครับ
ครับ
อืม
คุณ
ส่วนดีไหมครับที่ในเมื่อหมูราคามันสูงขึ้นแล้วเราได้ช่วงพอดี
ก็คิดนะแต่ถ้าเราเป็น ธุรกิจจระเข้ของเราเราคิดว่ามันดี
ครับ
แต่เราก็คิดสงสารหมู
เออ
เราก็อยากให้เขากลับมาเหมือนเดิม
ครับ
ใช่ใครอยากทานหมูก็ลองทานใครอยากทานเค้กก็ลองทานอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ อืมเนื้อที่เขาเอาไปเนื้อสดที่เราชำแหละไปเนี่ยเขาส่วนมากเขาไปทำอะไรก๋วยเตี๋ยวอะไรเงี้ยเหรอ
โดยมากเขาจะไปเพื่อผัดเผ็ดผัดชาผัดกะเพราส่วนมากเลย
อ๋อ พวกร้านอาหารสั่ง
ก็มีสั่งร้านอาหารก็สั่งเยอะ
ครับ
ครับ
อืม ช่วงนี้ก็ถือว่า เพิ่มสูงขึ้นรายได้สูงขึ้น
ใช่ครับ
อืมแล้วที่ที่ร้านที่นี่เองเนี่ยทำอะไรมั่งฮะ
ที่ร้านเราจะมีแหนม
อืม
มีแต่จระเข้ทอดกระเทียมจระเข้ทอดกระเทียม
ครับ
มีแหนมจระเข้ทอดกระเทียมแล้วก็แดดเดียว
อืม
แล้วก็เป็นปิ้งย่างมีหัน
อืม
ครับ แล้วตอนนี้มีลูกชิ้นออกมาใหม่อีกลูกชิ้น
ลูกชิ้นจระเข้
ใช้เอามาอร่อยมากเลย
ครับ
พอเราทดลองมาเป็นปีแล้วทิ้งไปประมาณสักเป็นร้อยโล
โอ้
ทำแล้วไม่ประสบความสำเร็จเราเพิ่งจะมาทำประสบความสำเร็จเมื่อเร็วๆนี้ครับ
ทำไมครับมัน
มันทำออกมาแล้วไม่แล้วน้อยคนที่จะทำได้
อืม
เขาทำออกมาแล้วปุ๊บนี่มันกินเป็นลูกชิ้นได้แต่กินไม่ได้กินไปแล้วกลืนไม่ลงคอเหมือนเรากินทรายเข้าไปต้องกินน้ำช่วย
อ๋อ อืม
ใช่แต่เราลองผิดลองถูกมาเป็นปีๆแล้วอ่ะเพิ่งจะประสบความสำเร็จ
ตอนนี้กินได้แล้ว
ตอนนี้กินแบบอร่อยมาก
เหรอ
ครับ
เรา
แล้ว
เราใช้ ไอ้แก้ปัญหายังไงตรงเนี้ย
เราแก้ปัญหายังไงเราแก้ไม่มีกรรมวิธีในการทำในการตีตีลูกชิ้นจระเข้ต้องใช้เวลาจับเวลาดูต้องใช้นานขนาดไหน
อืม
ถึงจะออกมานานไปก็กินไม่ได้เป็นแป้งกินไม่ได้อีก
อืม
เร็วเกินไปลูกชิ้นก็ไม่เกาะลูกอีก
อืมครับ
ต้องจับเวลา แล้วต้องคัดสรรเนื้อจระเข้เกรดเอเลยต้องลงมาลงมาทำ
อืมอย่างนี้มันขายยังไงอะครับกี่ลูก
เราขายกิโลละสองร้อยห้าสิบ
ออกขายเป็นกิโลลูกชิ้นเนี่ยนะ
ใช่ครับ
อืม
แล้วคิดว่าช่วงโควิดนี้เรายังหมูแพงแบบเนี้ยเราคิดว่าเราจะปรับราคาขึ้นลงอีกไหม
แต่เราคิดว่าทางเรานะทางเราไม่ปรับ
อืม
เพราะปกติเราก็ทำมาอยู่แล้ว
อืม
เราร้อยห้าสิบจะมาขึ้นร้อยเจ็ดสิบประชาชนทั่วไปก็จะมาว่าเราอีก
ครับ
เออเห็นหมูนั่นปุ๊บเอาอะไรขึ้นได้เป็นทีเราก็ราคาเท่าเก่านั่นแหละ
ก็อยู่ได้อยู่แล้ว
ก็เราก็พออยู่ได้อยู่แล้ว
ครับ
ครับ
อืมครับ มี แต่คนอยากมาทานมาลองชิมเนี่ยมายังไงครับตอนเนี้ยมี
มันจะมีจระเข้หั่นทุกวันที่เท่าไหร่ทุกทุกวันอะไรเห็นพี่บอก
ครับ จระเข้หั่นเราจะมีเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์หรือไม่ก็ลูกค้าสั่ง
อ๋อ
ลูกค้าสั่งมาล่วงหน้าหนึ่งวันถ้าจะสั่งจากเรานะจระเข้เรามีทุกวันน่ะ
ครับ
คือว่าแล้วแต่คุณจะสั่งคุณสั่งมามีเรามีตลอดจระเข้พูดง่ายสั่งวันนี้พรุ่งนี้มาเอาได้เลย
ครับ
เราจะเตรียมทำสดๆไว้ให้เลย
อืม
ครับแต่ถ้าเราจะหั่นไปปกติทุกวัน เราจะมีเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์ ครัวเราก็จะเปิดเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์เพราะวันธรรมดาเราต้องยุ่งส่งเนื้อแปรรูปเนื้อส่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วถ้ายกตัวเนี่ยปกติเราขายมันลดหลั่นกิโลเป็นชิ้นๆมากกว่ากันไหม
ถ้าใครจะซื้อเป็นยกตัวเลยเริ่มต้นในราคาพันห้าหนึ่งตัวเนี่ยเราให้ทั้งตัวเลยมีทั้งน้ำจิ้มไปให้ด้วย
น้ำหนักกิโลคะ
น้ำหนักก็ประมาณสัก ถ้าราคาพันห้าก็ประมาณแปดเก้าโล
เก้าโล
ครับ
เนื้อมันเป็นยังไง
อืมรสชาติอร่อย
อร่อยเหมือนเนื้ออะไร
เหมือนเนื้อ
เหมือนเนื้อ
เนื้อหมูอ่ะ
ใช่
หมูกึ่งไก่อ่ะ
ใช่
ประมาณนั้นเลย
มันเป็นยังไงว่าหมูกึ่งไก่
เนื้อกินไก่
ขอน้ำจิ้มหน่อยลูก
เออร้อนร้อนร้อน
ร้อนอ่ะ
ตีว่าจากสิบตัวพี่เพิ่มมาสามสิบ
แล้วรสชาติโอเคนะ